สวัสดีครับ ผมเคนพร้อมหลังผ่าครับสำหรับในตอนที่ หก ของซีรีส์ลูกสะบ้าแตกร้าวทำยังไงตั้งแต่หักจนหายนั้น ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำวิธีการดูแลภาวะลูกสะบ้าแตกหักในสัปดาห์ที่ หก ถึง สิบสอง นะครับ เรามาดูกันเลยครับ คลินิกพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับสำหรับในกระดูกลูกสะบ้าร้าวหรือแตกหลังผ่าตัดหรือว่าไม่ได้ผ่าตัดนะครับในสัปดาห์ที่ หก ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง นะครับ ในสัปดาห์นี้กระดูกเริ่มมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนคือในสัปดาห์ที่ แปด ถึงสัปดาห์ที่ สิบสอง เนี่ยก็จะเป็น phase ที่เรียกว่า remodeling phase นะครับ ก็คือมีการแทนที่ของกระดูกในบางส่วนนะครับ ส่วน process ในการ remodeling ต่างๆเนี่ยก็จะใช้ระดับเดือนถึงระดับปีในการที่จะ complete process หรือว่า set process นะครับ ในระยะนี้ก็คือเราเริ่มเห็นกระดูกพอกนะครับในกลุ่มของจากเอ็กซเรย์แล้วก็ fracture line หรือว่าลายของกระดูกร้าวหรือหากเราเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับครับสำหรับในกลุ่มในระยะนี้ในกลุ่มของเฝือกเองหรือว่า knee slab เองนะครับ ถ้าเราตรวจสอบแล้วว่าไม่มีการบาดเจ็บหรือเคลื่อนไหวได้เต็มที่แล้วเราก็ถอดเฝือกออกหรือเอาตัว knee slab ออกนะครับ เช่นเดียวกันกับหลังผ่าตัดครับ ถ้าไม่มีการบาดเจ็บอะไรแล้วเนี่ยเราก็เอาเฝือกหรือ knee slab ออกได้เลยนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวของเข่าในตอนนี้ทั้ง Active และ Passive Range of Motion เนี่ยเราสามารถทำได้เต็มเลยนะครับ ก็คืองอเหยียดได้สุดนะครับสำหรับการฝึกของกล้ามเนื้อตอนนี้เราเริ่มฝึกในสิ่งที่เรียกว่า progressive resistance exercise คือฝึกการใช้แรงต้านช่วยนะครับ ทั้งกล้ามเนื้อต้นขา quadriceps ด้านหน้าและกล้ามเนื้อต้นขาหลังคือตัว hamstring นะครับ การฝึกเราก็จะใช้ตัวฝึกทั้งหลายตัวอาจจะใช้ตัวในกลุ่มของตัว Cybex Machine หรือว่าในกลุ่มของอาการฝึก closed chain ต่างๆนะครับ คือการการฝึก closed chain คือการฝึกแบบเท้ายังติดพื้นอยู่นะครับ และมีการเคลื่อนไหวของเข่าแทนนะครับ ส่วน functional exercise หรือการฝึกเดินอะไรช่วงนี้เราสามารถเดินลงน้ำหนักได้เต็มนะครับ แล้วก็พยายามในช่วงนี้ที่จะไม่ใช้ในตัวของ forearm crutch และ axillary crutch แล้วนะครับผมครับ
ทั้งนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นข้อแนะนำสำหรับผู้ที่มีภาวะลูกสะบ้าแตกร้าวแบบปกตินะครับ ในที่นี้แนะนำปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีภาวะลูกสะบ้าแตกร้าว ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการที่ประคองเข่าสำหรับปกป้องกล้ามเนื้อและหัวเข่า ลองใช้ Knee Slap กันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ หรือต้องการซื้อสินค้า สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ